ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Phukabert Channel นะครับ
หมายเลข 1ไข่มุก
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เด็กหญิงปรียาวันเมฆขาว
ขอบคุณครับ
กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นพี่อุ๊บวิริยะนะครับช่วงนี้นะครับก็จะมีงานที่ต้องพาลุงพลและป้าแตนเนี่ยออกงานก็ไม่วายนะครับที่จะต้องถูกสังเกตว่าพี่อุ๊บเนี่ยไม่ใส่ใจเรื่องของพี่เตี้ยมช.แล้วใช่ไหมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับพี่อุ๊บก็ได้ออกมาตอบโต้พวกเกรียนคีย์บอร์ดนะครับว่าพวกที่พูดในเชิงที่ต่อว่านะครับพี่อุ๊บนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของพี่เตี้ยเลยเหรอหมดผลประโยชน์บ้างแล้วแหละต่างๆนานานะครับ ซึ่งพี่อุ๊บก็ได้โพสต์ใน Facebook นะครับว่าฉันผิดตรงไหนนะครับคลิปแต่ละคลิปเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยนะครับแล้วพี่อุ๊บนะครับก็ได้พูดว่าไม่อยากจะว่าถ้าว่าเนี่ยแรงกว่าพวกนี้อีกนะครับแถมในเฟซส่วนมากนะครับก็จะไม่โชว์หน้าด้วยนะครับก็จะเป็นพวกอวตารซะส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าจะว่าพี่อุ๊บนะครับให้ออกมาพูดต่อหน้ากันเลยนะครับอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้นะครับลุงภูก็ว่าพี่อุ๊บเองเนี่ยเขาก็แยกแยะออกนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับเรื่องของลุงพลป้าแตนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของพี่เตี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการช่วยเหลือหมาแมวเนี่ยมันก็เป็นคนละส่วนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยทางพี่อุ๊บเองเขาก็แยกแยะออกนะครับว่าเขาควรจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะครับแล้วถึงวาระไหนเวลาไหนที่ต้องช่วยเหลือใครนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามโอกาสนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจกันด้วยเนาะแล้ววันนี้นะครับลุงภูเองก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะครับมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับส่วนคลิปหน้านะครับบอกเลยนะครับว่าพี่อุ๊บมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับกับงานลุงพลป้าแตนนะครับที่จะจัดที่บ้านกกอกจะเป็นอะไรนั้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับยังไงลุงภูก็ต้องขอฝากนะครับให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ